<laughs> มีคนที่น้อยนักที่จะมารู้สึกตัวว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้
ด่าได้ น้อยใจ
<laughs> น้อยนัก
ผมด่าตัวเองบ่อย
ด่าใจว่า
<laughs> นะ
นี่น่ารัก
น้อยใจไง
ไม่ใช่
เป็นคนดี
ไม่เคยด่าคำนี้เลย น่ารักระวัง
<laughs> คุณปุ่น
เออ
เขาไม่เคยด่าคำนี้เลย
ไม่เคยด่าเลย อันนี้อันนี้สรรเสริญตัวเองไม่เคย
เออ
ด่าแรง
ด่าไม่ด่าตัวเองไง
เดี๋ยวอาจารย์ถามว่าถ้าเราถ้าเราด่าตัวเราเองมันเข้าอยู่ในองค์นี้ไหม องค์ของการด่าไหม
ไม่อยู่ไม่
เข้าไหม
ไม่น่าอยู่
อุ้ยคนรู้จริงอยู่ข้างหลัง <laughs> คนรู้จริงอยู่
ด่าตัวเอง
เพราะไม่มีคนถูกด่า
ข้างหลังบอกว่า ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวต้องมีคนถูกด่า
ต้องมีคนถูก
ก็ถูกด่า
เออ นะ นอกจากมีคนถูกด่าแล้วโทสะของเราต้องพร้อม
อืม
คือพร้อมทั้งข้างหน้าข้างในข้างใน
ครับโอ้ล่ะ
<laughs> พร้อมทั้งข้างหน้าและข้างในนะ
ไม่ครบ ไม่ครบองค์
อ๋อไม่ครบองค์ไม่ครบองค์
เอออ่ะถ้าอย่างนั้นไม่ครบองค์ใช่
ไม่ครบองค์
ถ้าด่าตัวเองด่าได้ แต่มันไม่เข้า
ไม่
ไม่ครบ
องค์
ครบ
องค์
เข้าใจไหม
ความคิดไม่สมบูรณ์
แต่ว่า
ความผิดไม่สมบูรณ์
แต่ว่าเป็นบาปไหมล่ะ
เข้ากฎหมายไม่ได้เนาะ
เออ
<laughs> แต่ว่าเป็นบาปไหม
ยังไม่สมบูรณ์
เป็นบาปไหม
เป็นบาป
เป็นบาปด่าตัวเองก็บาปนะ
เป็น
เพราะว่าบาปกำลังเผาใจตัวเองอยู่ใช่ไหม
อ่าอ่า
ค่ะ
เออ โทสะเผาใจตัวเองอยู่ ด่าตัวเอง คือตัวเองไม่ฉลาด แล้วบอกว่าตัวเองโง่ ตัวเองโง่ ทำไมโง่อย่างนี้ ทำไมโง่อย่างนี้ ใช่ไหม
อ่า
อ่า จริงๆแล้วว่าใครโง่คะ <laughs> โมหะโง่ ไม่ได้ด่าตัวเองนะ โทสะด่าโมหะ
โมหะ
ส่วนมากจะใช้ส่วนมากจะเป็นอ่า
<laughs> คนรักก็ชอบใจเพราะว่าไม่โดนเขาสักคำหนึ่ง
โทสะด่าโมหะ
<laughs> โดนกิเลสหมดเลย <laughs> นะ
โมหะโมหะ
โมหะโมหะ
เออ
โมหะ
ก็ไม่มีปัญญา
ทำไมโง่อย่างนี้เนี่ยฮะ
ไม่มีปัญญา
อย่างเงี้ยนะชี้ตัวเองนะ
เอาบางครั้งบางครั้งเวลาเราทำอะไรที่แบบ
เออ ใช่ บางทีเราทำอะไรเหมือน
จริงก็เฮ้ยทำไมเราโง่จริงเลย
เหมือนเสียหน้านะ
ไม่ได้ดังใจ
เสียหน้าตัวเองอะ ทำ ทำ
ไม่ได้
แต่
อยู่คนเดียวก็
ดังใจ
แต่
เหมือนตัวเองเสียหน้านะ
ไม่ได้ดังใจ
แต่ไม่ได้ความทำแต่
<laughs> เออเสียหน้าไปเสียหน้ามานี่ไม่มีใครเห็นหรอก
ทำสังขารเนาะ
แล้วก็ไออาการเสียหน้าของตัวเองที่อยู่คนเดียวเนี่ยนะ อย่าไปบอกใคร <laughs> อย่าไปบอกใครด้วยนะ
บอกตัวเองในกระจกไงมึงอย่าบอกใครนะ <laughs> ว่ามึงอะไรเนี่ย
เออ เนี่ย ความไม่ดีของตัวเองนี่ไม่ค่อยยอมออกเนาะ
ผมยึดคำพูด
มองมองแต่เห็นผู้อื่นที่ไม่ดีนะ ผู้อื่นนี่ไม่ดีไม่ดีแต่ของตัวเองเนี่ยเก็บไว้
ไม่เรายึดคำพูดสมัยโบราณ
ใช่พวกเรานี่ชอบเก็บไว้ในหลืบนะ
เขาบอกว่าความในอย่าออกความนอกอย่าเข้าเขาอย่าออกไง
เออ ความในอย่าออก
ใช่ ความนอกอย่าเข้า
ความนอกเข้าได้ อันนี้เห็นไหม อันนี้ก็เรียกว่าใครว่าเห็นแก่ตัวเนี่ย โทสะ โทสะเห็นแก่ตัว โลภะเห็นแก่ตัว ไม่มีใครเลยนะ เรื่องของกิเลสานะ เห็นไหม โดนด่าเหมือนกัน
ตัวเองด่าตัวเองได้
อ่ะ คะ
ต้องทำใจ
คืออาจารย์จะพูดให้พวกเราฟังว่าจับหลักให้ดีไง ถ้าด่าตัวเองเนี่ยมันครบองค์ไหม ไม่ครบ แต่บาปเกิดไหม บาปเกิด เข้าใจไหม
ครับ
เป็นการสะสมที่แบบตอกย้ำตัวเองเมื่อไหร่มันจะฉลาดเสียดีเนี่ย อย่างเงี้ยนะ เออ ก็เรียกว่าคนที่สบประมาทตัวเองเนี่ยมันจะเจริญได้ไหม
ได้
ไม่ได้
ได้ ไม่ได้
ได้อืม
ได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าสบประมาทตัวเองมาก
ไม่กล้า
กูจะฮึดสู้ให้ดูอ่าบอกตัวเองไงเออ
ๆเออ เออ บอกว่าเนี่ยหลงโง่มากนะใช่ไหม โง่กว้างอีกต่างหากใช่ไหม
อ่า
อย่างเงี้ยนะ
ใช่โง่กว้าง
เออ เป็นพวกโง่กว้างขวางใช่ไหมเนี่ย
ต่อไปมีโง่อีกนะอืม
เอ๊ะเราเนี่ยนะเออ
เออ
เพิ่งจะรู้สึกตัวว่าโง่กว้าง <laughs> ต้อง
อืม
ไม่ใช่
ปรับปรุงตัวเองซะละ
อันนี้เป็นการสอนตัวเอง
อืม
เดี๋ยวอาจารย์ถามว่าใครที่รู้ว่าโง่กว้าง ในตัวเราเนี่ย ใครที่รู้ว่าโง่กว้าง
สติ
โมหะ
นะ สติไม่ได้รู้นะ สตุ สติ เออ สตุ สติอะรู้เหมือนกัน แต่ไม่ได้รู้แบบ ไม่รู้แบบนี้นะ
ตัวปัญญาเหรอครับ
ปัญญาสิ
ปัญญาไงปัญญา
ปัญญาเจตสิกเป็น
ปิน ปัญยินทรีย์เหรอครับ
ใช่ ปัญอินทรีย์ด้วยปัญญาพละด้วย
โอเคครับ
แล้วก็ปัญญามรรคด้วย
อ๋อ
อ่านะ
อ่ะแสดงว่าเรารู้ว่าปัญญาบังเกิด
ปัญญา ฮะ
อาจารย์สตันชั่วขณะหนึ่ง
ปัญญา <laughs> สตันชั่วขนาดเลย ปัญญาเนี่ยนะ ไปรู้ความจริงในสิ่งที่เป็นนะ รู้ด้วยว่าโมหะเนี่ยโง่ไม่ธรรมดา เห็นไหม
ใช่อืม
โมหะนี่มันเป็นความหลง ความโง่ ความเผลอ เผลอเมื่อไหร่นั่นแหละก็คือหลงนะ โง่เมื่อไหร่ก็คือหลง โง่เมื่อไหร่ก็คือโมหะเข้า อย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่ด่า ใครที่ด่าโมหะก็คือโทสะด่าโมหะ
อืม
ใช่ไหม แต่ใครที่มารู้ว่าตัวด่านั่นคือโทสะก็คือปัญญา
ปัญญา
ปัญญาไปรู้ทั้งว่า โอ้ โทสะเนี่ยมันเป็นพวกชอบด่านะ มันหยาบนะเนี่ย หยาบ เนี่ย เป็นพาลด้วยนะ เป็นปาปมิตรภายในด้วยนะ
ใช่ครับปาประมิตรภายใน
เออเป็นปาปมิตรภายในนะพวกนี้อย่าไปคบนะพวกเรา
ใช่
ถ้ามันมีอยู่ก็อย่าไปคบมันมาก <laughs> พยายามถอนตัวออกมานะ ถอนตัวแบบไหน ก็เอาเขานั่นแหละเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้ เข้าใจไหม
เป็นบาทเบื้องต้น
เอาเขาเป็นธรรมารมณ์
ครับเป็นบาท
เอาเขานั่นแหละเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน
ครับ
เอาเขานั่นแหละเป็นผู้ถูกรู้ ใครเป็นผู้รู้ล่ะ ก็สติเนี่ย สัมปชัญญะไง ปัญญาไง ชี้ตรงนี้ก็คือเขาอาศัยอยู่ตรงหัวใจ
ครับ
เออ สิ่งเหล่านี้อาศัยหัวใจเกิด อารมณ์เหล่านี้เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือว่าธรรมารมณ์ก็คือเกิดที่หัวใจนี่แหละ อยู่บ้านหลังเดียวกัน แต่ว่าสลับกันโผล่ขึ้นมาทำงานใช่ไหม
เออพูดดีมากนะ
อืม สลับกันโผล่ขึ้นมาทำงาน
อยู่บ้านเดียวกันทะเลาะกันเอง
อยู่บ้านเดียวกัน
ทะเลาะกันเอง
ทะเลาะกันเอง เขาทะเลาะกันเองนะ พวกบาปทั้งหลายนะ
อืม ใช่
แต่พอปัญญาไปเห็นบอก โอ้ พวกนี้เนี่ย นะ
กูจะไม่เอามึงละ
ไม่ <laughs> เออ ปัญญาบอกว่าพวกนี้นะ โอ้ เป็นปาปมิตรทั้งนั้นเลย เห็นไหม
เออ
พวกนี้ต้องห่างละ ปัญญาบอกว่าต้องห่างแล้วนะ ศรัทธาเชื่อเลยว่า โอ้ ใช่ลูกพี่เรียกปัญญาว่าลูกพี่
อืม
<laughs> ใช่เลยลูกพี่ เราก็พากันห่างพวกนี้เถอะ
ใช่อืม
เอ่อ เพราะว่าพวกปัญญา พวกศรัทธาโสภณสาระเจตสิกทั้งหมดเนี่ย เป็นพวกกัลยาณมิตรนะคะ เป็นภายในนะ
เหมือนกันนะ
เอาละมา
อาจารย์ถ้าเกิด
ค่ะ
พวก พวกรู้อะนะ
อ่าฮะ
พวกรู้มีปัญญาแต่ทำไม่ได้อย่างเงี้ย
พวกรู้มีปัญญาทำไม่ได้
อย่างนี้อย่างนี้มีปัญญาไหม
รู้แล้วมีปัญญาแต่ทำไม่ได้ มันขัดแย้งกันน่าดูเหมือนกันนะ
คือคือรู้ รู้หมดอะว่าจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าทำไม่ได้
ถ้ารู้ ถ้ารู้หมดเนี่ยมันต้องทำได้ เพราะว่ามันรู้ทำอะไรไม่ได้อะคะ
ไม่ได้ปฏิบัติ เหมือนก็รู้รู้รู้ว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้รู้ว่า
หมายถึงอะไรบ้างอะยกมาสักอย่างหนึ่งอะ
สมมุติว่ารู้ว่าเหตุของดับทุกข์คืออย่างนั้นอะไรอย่างนี้รู้หมดนะ
อ่ารู้อริยสัจสี่รู้
พวกที่ อ่ารู้หมดเลยรู้หมดแต่ว่าไม่ได้เคย
แต่ว่าไม่ทำ
อันนี้
ปฏิบัติ
อ๋อ รู้แบบสัญญาสิ
นี่อย่างนี้
ถ้าอย่างเงี้ย
รู้แบบสัญญา
อย่างนี้อย่างนี้เรียกปัญญาไหมไหมหรือไม่
อ่า รู้แบบสัญญาจำ
รู้แบบสัญญา
อ่า
ได้แบบ
รู้แต่ความ
จำได้
นี้แบบ
จำ
เฉยแต่ไม่เคยปฏิบัติ
นี้แต่เข้าไม่ถึงไม่เข้าถึง
อ๋อ อ๋ออย่างนี้เรียกว่า
ก็ไม่เรียกว่าปัญญา
เข้าไม่ถึงสภาวะ
รู้แบบสัญญา
อ่าทะลุปูโปงไม่ได้
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไม่ทะลุบรรลุธรรมไม่ได้
รู้แบบสัญญา
ก็คือไม่มีปัญญา
นะ
คือ
อย่างนี้
ไม่มีการบรรลุธรรมแบบนี้ก็เรียกว่า
จำได้อย่างเดียวอ๋อ
ไม่มีปัญญา
รู้แบบสัญญา
อ่า
ฉันจำได้นะ เรื่องนี้ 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 โอ้บางคนจำเก่งมากเลย
อ่าอ่า ครับ ครับ
ครับ
ก็ไม่อย่างนี้ก็เรียกเรียกไม่มีไม่มีปัญญา
แต่ว่า แต่เข้าถึงสภาวะไม่ไม่ อย่างนี้ก็มี
ไม่ มีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน มีเยอะนะคะ
เยอะ <laughs> เยอะเลย
ใช่ มีเยอะ อ้าว มันก็ต้องแบบอูใครนะ ถ้าเกิดว่าบรรลุธรรมกันนะ โลกนี้คงจะสงบสุขเยอะเลยนะ
บ้านไม่ต้องมาอยู่
ถ้ามีพระอริยบุคคลเหมือนยุคสมัยนั้นนะนะ เออ มันก็มีความสงบเยอะเลยอะ ขนาดว่ามีพระอริยบุคคลมาก กลุ่มของที่แบบว่าเป็นปาปาปมิตรก็มากเหมือนกัน ยิ่งที่ไหนมีปาปมิตรมาก ที่นั่นก็ท้าทายกัลยาณมิตรเช่นกัน
แน่
<laughs> เพราะฉะนั้น <laughs> อ้าว ตอนนี้เนี่ยทั้งใจของตัวเองมีทั้งปาปมิตรและกัลยาณมิตรนะ นะ เพราะฉะนั้นในเมื่อตัวเองเป็นกัลยาณมิตรอ่ะ อย่าพยิงพยอง <laughs> อย่าพยิงพยอง ต้องให้รู้ว่า เออ กัลยาณมิตร เอาควรสะสมเอาไว้ นะ ปาปมิตรควรกำจัด ก็คือควรละ ควรไม่ต้องคบไง นะ เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ในเรื่องของกิเลสตัณหาอุปทานเนี่ยนะ ก็ถูกด่าได้เหมือนกันนะ ของดีเคยถูกด่า เนี่ย ของดีก็ถูกด่า ของไม่ดีก็ถูกด่า โทสะนี่ด่าได้ ไม่เลือกหน้านะคะ อาปัตติ <laughs> เรื่องของอาบัติสูง อาบัติต่ำเห็นไหม โอ้ย พระภิกษุสงฆ์นะ ว่าโดยการสมมุตินะ สมมุติสงฆ์ สมมุติอะ ว่าเป็นพระอย่างเงี้ยเนาะ ดูสิ อ่า เป็นปาราชิก เป็นสังฆาทิเศษนะ โดนด่าเหมือนกัน นะ อาบัติปาจิตตี อาบัติทุกกฎ อะไรพวกเนี้ยค่ะ อาบัติต่างๆ ทางพระวินัยอะนะ โดนด่าหมดเลยนะคะ เพราะอะไรจึงโดนด่า เพราะว่าบุคคล ใช่ไหม เขาเอาบุคคลไปผสมกับสภาวะใช่ไหมคะ โดยมากเนี่ย ถามว่าสิ่งเหล่านี้เห็นไหมอะ ปาราชิกเนี่ยเห็นปะคะ เห็นได้ด้วยตาไหมคะ
หืม ไม่ครับโอ้เห็นด้วยตาและรับรับรับรู้ด้วยใจ
ปาราชิกเห็นได้ด้วยอะไร ปาราชิกเห็นได้ด้วยตาไหม เห็นได้ด้วยตาไหม
ไม่เห็น
เห็นได้ด้วยตา รู้ด้วยใจเหรอคะ
รู้รู้ด้วยใจ
ตัวไหนรู้ด้วยใจ ตัวไหนรู้คะ ตัวไหนรู้ปาราชิกอะ
ตัวไหนรู้ช่วยตอบหน่อยเร็ว
ตาเห็น
ไม่ได้ มันจะเป็นตัวรู้มันจะเป็นนี่แหละ
ไม่พ้นปัญญา
และปัญญาใช่ตัวรู้
จำไว้ว่าปัญญาเป็นผู้รู้สิ่งเหล่านี้นะ ปัญญาเป็นผู้รู้ว่าเป็นปัญญาเป็นผู้แยกแยะ
ครับครับ
ปัญญาเป็นผู้แยกแยะชื่อนี้หนักเท่านี้ต้องอย่างนี้ปัญญาของใครคะปัญญาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า ครับ
นะปัญญาของพระพุทธองค์มาแยกแยะว่าบุคคลที่ทำเรื่องแบบนี้ยิ่งใหญ่แล <laughs> ยิ่งใหญ่มากเพราะนั้นจะต้องได้รับผลแบบนี้ปาราชิกเนี่ยเหมือนกับถูกบัญญัติขึ้นมาใช่ไหมคะคำนี้
สภาวะคือใช้ปัญญาเป็นตัวรู้ ครับ
คำนี้ถูกบัญญัติชื่อขึ้นมา แต่การกระทำเนี่ยการกระทำมันเห็นเห็นได้ด้วยตาจริงนะแต่ทุกอย่างมันมา
ใช่ครับ ลงที่ใจ
ลงที่ใจและผู้ที่รู้ความจริงว่าบุคคลเนี้ยทำไม่ถูกเรื่องเนี้ยบาปอกุศลเกิดหนักมากเลยอย่างเงี้ยปัญญาเข้าไปรู้ว่าปาปามิตรชนิดนี้เนี่ยร้ายแรงนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ปัญญา คืออะไร ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
เออจริงๆแล้วสภาวธรรมที่เรียกว่าสภาวธรรมที่ที่ทำให้เอ่อชื่อนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อแต่มองเห็นด้วยตาปัญญาเรียกตาในใช่ไหม
ใช่ครับอะไร
เออ เนี่ยนะเห็นได้ด้วยตาในอโกโสด่าได้ใช้คำหยาบคาย
อะ
เป็นมีเรื่องการด่าพ่อด่าแม่นะด่าครูบาอาจารย์ได้หมดเลยนะอ่าคำด่านี่เป็นคำด่าชั้นสูงนะด่าพ่อด่าแม่เนี่ยเป็นการ
อะโกโซ
ครับ
ด่าแบบบุคคลชั้นสูงแต่ถ้าด่าแบบชั้นต่ำก็คือ
ด่าสัตว์เดรัจฉาน
ด่าแบบคนนั้นอ่ะสันดานชั่วสันดานเลวสันดานซามอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
อ่าแล้วก็เป็นด่าเป็นพวกสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
เออนะสัตว์เดรัจฉานอยู่ในอีกภูมิหนึ่งก็ยังดึงขึ้นมาด่าบุคคลเป็นมนุษย์ได้
ครับ
<laughs> เขาอยู่อีกภูมิหนึ่ง
อ่า
<laughs> ก็ยังจะเอาเขามาเป็นคำด่าโอ้ยนะอันนี้ก็คืออโกสะนะวัตถุ
ครับอโกสะ
สิบอย่างนะ
ครับ
อ่า
ประโยคะ
ทีนี้ก็ด่าด้วยด่าด้วยเอ่อเรื่องของกายประโยคะวจีประโยคะก็คือเอ่อเพียรหรือว่าขยันได้สองทาง
มุสวาท ครับ ครับครับ
การด่าเนี่ยด่าด้วยเอากายด่าก็ได้
ครับ
เออเอาวจีด่าก็ได้นะคะอันนี้การด่าเนี่ยก็พูดถึงว่าถ้าเป็นการด่าที่มีความรุนแรงถึงขั้นเป็นมหาสาวัชชะก็ด่าผู้มีศีลเนาะด่าครูบาอาจารย์
ครับ
อะไรเงี้ยเนาะด่าพ่อด่าแม่เนี่ยเป็นมหาสาวัชชะเป็นโทษใหญ่อ่าครบองค์ด้วยโทษใหญ่ด้วยนะอัปปสาวัชชะก็คือโทษน้อยนะ
ครับ
แต่ก็ครบองค์เหมือนกันนะคะแต่แต่ว่าโทษน้อยนะเคยด่ามดไหมคะ
ฮะ
<laughs> เคยด่าปลวกไหม
ด่า เคยด่า เคยด่าแต่ยุงครับ
ยุงก็โดนด่า
ใช่
โดนด่าหมดเลย
สัตว์เดรัจฉานก็ด่า โดนด่าหมดเลย ไม่มีเว้นนะ
ไม่มีเว้นด่ายุงอยู่ครับเคยด่า
เดี๋ยวจะตบให้แบนเลยอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ เออ
ไม่ใช่ไม่ตอบให้แบนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ด่านะ
การ การจะบอก การบอกว่าเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนตบให้แบนนั่นน่ะ ไม่ใช่คำด่านะ อันนั้น
เป็นประทุษร้ายเขา
อันนั้นฆ่าเลย ใช่
ฆ่า
อ่า เนี่ย โทสะจริง
อันนั้นเจตนา
อ่า
เจตนาฆ่า
นั่นฆ่าเลยนะ อ่า ต่อไปเลยค่ะ สัมผัสปลาปะ อ้าว เรื่องใหม่แล้วนะ
ฮะ
เอ่อ คำด่าด่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาเพ้อเจ้อมั่งละ นะ
เจอ
เรื่องของการเพ้อเจ้อเนี่ยนะ สัมภะบวกปลาปะ สัมภะแปลว่าอะไรฮะ การทำลายประโยชน์และความสุขเห็นไหม ปลาปะ คือ นะแปลว่าการกล่าว
การกล่าว
รวมแล้วเป็นสัมภปลาปะ คือกล่าวทำลายประโยชน์และความสุข อืม กล่าวทำลายประโยชน์ของและความสุขเนี่ย ท่านแสดงวจนะถาว่า สังหิตะสุขังพลติวินาเสตีติสัมผัง วาจาใดกล่าวย่อมกล่าว เอ่อทำลายประโยชน์และความสุขต่างๆเสีย
ทำลายประโยชน์และความสุขต่าง
ฉะนั้นวาจานั้นชื่อว่า
ๆสัมผัส
สัมผัส
อ๋อสัมผัส
อืม สัมผังสัมผัง
สัมผัสสัมผัส
มาจากศัพท์เดิมว่าสังอุปสรรค พละธาตุกวิปัจจัย ลบละและกวิเสียจึงเป็นสัมผัง
สัมผัสโอ้โห
<laughs> คำบาลีต้องไปเรียนบาลีนะ <laughs> นี่ท่านบอกมาอย่างนี้นะ
โอ้ย
สัมผังปลปติเอเตนาติเท่ากับสัมภปลาโป การกล่าววาจาที่ทำลายประโยชน์และความสุขต่างๆเสียด้วยเจตนานั้น นี่มีคำว่าเจตนาด้วยเห็นไหม
ครับ
ฉะนั้นเจตนาเป็นเหตุในการกล่าววาจาที่ทำลายประโยชน์และความสุขต่างๆ ชื่อว่าสัมภปลาปะ <coughs> การกล่าววาจาที่เป็นสัมภปลาปะหมายถึง
การ
กล่าวเรื่องราวที่เหลวและไหล
ไหล
เรื่องอะไรก็แล้วอะไรก็ตามที่มันเหลวและไหลอะค่ะ
เราดูละครละครก็เลวไหลเหมือนกันนะกำลังสนุกเลย
มันเป็นชิ้นเป็นอันไหมคะ <laughs> มันเป็น <laughs> มันเป็นชิ้นเป็นอันไหม คำว่าเหลวและไหลเนี่ยนะ <laughs> เออ แล้วก็ไม่เป็นสาระอีกต่างหาก หาสาระมิได้นะ หาสาระมิได้ ดังเช่น <laughs> อันนี้ท่านยกมานะ จะอ่านตามในหนังสือนะคะ นะแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรใครด้วยนะ
พูดจาตลกขบขัน
อันนี้ท่านพูดตามหลักนะ ท่านบอกว่าเรื่องหนังเรื่องโขนเรื่องละครนะ ลิเกก็ดีนะ หรือไม่ก็พวกเล่นต่างๆเนี่ย พูดจาตลกขบขันต่างๆ หรือผู้แสดงหนังแสดงโขนแสดงละครนะ และพวกนักประพันธ์ที่เขียนเรื่องงานต่างๆเหล่านี้นะ
ตายแล้ว
จัดเป็นสัมภปลาปะทั้งสิ้น เพราะทำให้ผู้ฟังผู้อ่านไม่ได้รับประโยชน์แต่อย่างใด
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
<laughs> เพียงแต่ทำให้เพลิดเพลินไปชั่วคราวเท่านั้น ในความที่เห็นอย่างนี้เดี๋ยวมีความดีปรากฏนะจ๊ะ
เอาละฮะโอเคครับโอเคครับ
ฟังให้จบก่อนนะจ๊ะ
โอ้ยยังชื่นใจมีความดีอยู่บ้าง
หนังยังไม่จบม้วนเลยนะ
ครับ
กับทั้งทำให้เสียประโยชน์ที่ควรจะได้ก็ไม่ได้ แล้วที่ได้แล้วก็เสียไปนะ องค์ธรรมของสัมผัปปลาปะได้แก่อกุศลเจตนาที่เป็นเหตุแห่งการกล่าวสัมผัปปลาปะ สำหรับถ้อยคำที่กล่าวนั้นเป็น เอ่อ เกิดขึ้นนั้นเป็นผล แต่ที่ยกเอาคำว่าสัมผัปปลาปะที่เป็นชื่อของเจตนามาใช้เรียกเป็นชื่อนั้นเป็นการเรียกชื่อโดยการนูปจารณัยคือเรียกชื่อที่ใกล้เคียงเป็นเหตุนะ ก็คืออกุศลเหตุตัวนี้คืออกุศลเจตสิกค่ะ
ครับ
สัมผัสปลาปะนี่แปลว่าอกุศลเจตนา
เพ้อเจ้อ
อ่า
เป็นความเพ้อเจ้อ องค์แห่งสัมผัปปลาปะ เดี๋ยวเราดูให้หมดก่อนนะ อ่า องค์แห่งสัมผัปปลาปะมีสององค์นะ
ครับ
นิรัตถกถาปุรักขาโร ตั้งใจ นี่เห็นไหมเจตนาเจตสิกอยู่นี่
เอา
อกุศลเจตนาอยู่นี่
เจตนา
ตั้งใจกล่าววาจาที่ไม่เป็นประโยชน์ กถะนัง กล่าววาจาที่ไม่เป็นประโยชน์ คือตั้งใจก่อน แล้วก็พูดออกไป เข้าใจไหมคะ ข้อหนึ่งเนี่ยตั้งใจก่อน ตั้งใจที่จะ